สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของโอปป้าซออินกุกค่ะ กว่าที่เขาจะมีชื่อเสียงได้เข้ามาเป็นที่รักของทุกคนได้ ในแต่ละช่วงชีวิตเขาพบเจอเรื่องราวมามากมาย มีเรื่องใดกันบ้าง อาจุมาจะนำมาเสนอค่ะ ซออินกุกเขาเกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2530 ปัจจุบันอายุ 35 ปี สูง 180 เซน มีน้องสาว1คน เกิดที่เมืองอุนซานค่ะ เขาเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น แต่ว่ามีฐานะทางการเงินที่ย่ำแย่มากๆค่ะ คุณพ่อทำงานเป็นช่าง คุณแม่ถึงแม้จะเป็นแม่บ้านคอยดูแลเลี้ยงลูกทั้งสองคน แต่ว่าท่านก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระการเงินของครอบครัว ท่านจึงได้ออกไปทำงานนอกบ้าน แล้วก็ยังได้ออกไปเก็บของเก่าตามข้างถนนมารวบรวมไว้ขาย โดยไม่คิดอายใครอีกด้วยค่ะ จุดมุ่งหมายก็คือมีเงินมาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว แต่ถึงแม้พวกท่านทั้งสองจะขยันอดทนขนาดไหน เงินทองที่หามาได้ก็แทบจะไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว เพราะว่าที่ประเทศเกาหลีมีค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพที่สูงมาก แถมยังมีการแข่งขันสูงในทุกเรื่อง เขาจึงมีชีวิตในช่วงวัยเด็กที่ลำบากมากๆค่ะ แต่ก็ยังมีความโชคดีนะคะ ที่เขามีเพื่อนดีๆอยู่หลายคน ไม่ได้รังเกียจความยากจนของเขาเลย พากันแวะเวียนมาเที่ยวหาเขาที่บ้านอยู่บ่อยๆ แถมยังชวนเขาไปทานอาหารที่บ้าน บางวันก็ไปค้างคืนที่บ้านเพื่อนๆ ทำให้เขาได้ใช้ชีวิตวัยเด็กสนุกสนานกับเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าฐานะครอบครัวจะขัดสน แต่ว่าเขาก็ยังมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องค่ะ เขาอยากจะเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เขาเป็นเด็กที่มีนิสัยร่าเริงสดใสกล้าแสดงออกเวลามีงานเลี้ยงงานกิจกรรมที่โรงเรียน เขาก็มักจะได้ขึ้นไปร้องเพลงอยู่เป็นประจำค่ะ ในตอนที่อยู่ที่บ้านก็เช่นกันค่ะ เขาก็ชอบร้องแล้วก็เต้นให้คุณพ่อคุณแม่และน้องสาว รวมถึงญาติญาติได้ดูอยู่เป็นประจำ เขาคือคนที่สร้างความสุขความสดใสให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ทำให้คุณพ่อคุณแม่มีรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันท่านทั้งสองมีความสุขก็เพราะเขาเลยค่ะ และหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์สร้างความสุขให้กับทุกคนมาหลายปี เขาก็ได้เดินสายเข้าร่วมออดิชั่นมากมายหลายแห่ง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายจริงๆค่ะ เขาออดิชั่นไม่ผ่านเลยสักครั้ง ถึงแม้จะผิดหวังเสียใจในความล้มเหลวจากการออดิชั่น แต่เขาก็ไม่ละทิ้งความฝันไม่ลดละความพยายาม เขาได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการร้องเพลง Super Star K ในปี 2552 ในรายการเขาได้โชว์ความสามารถมากมายหลายด้าน เขาทำมันอย่างเต็มที่เต็มกำลังในแต่ละรอบของการแข่งขัน เขาก็มักจะได้รับคอมเมนต์มากมาย มีทั้งชอบและก็ไม่ชอบ เขาได้นำสิ่งที่ทุกคนแนะนำนำมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไข จนในที่สุดเขาก็เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ และเขายังได้รับเงินรางวัลถึง 100 ล้านวอน หรือประมาณ 2 ล้านกว่าบาทค่ะ เขาดีใจมาก รีบนำเงินก้อนใหญ่มาให้คุณพ่อคุณแม่ในทันที เขาตื่นเต้นดีใจที่สามารถหาเงินเยอะขนาดนี้ มาให้ท่านทั้งสอง คุณพ่อคุณแม่ท่านก็ดีใจมากๆ แล้วก็เอาแต่พูดว่าพวกท่านนั้นไม่กล้าใช้เงินก้อนนี้หรอก จะเก็บเอาไว้ให้เขาใช้จ่ายเวลาจำเป็น แต่ว่าอินกุกเขาก็บอกท่านทั้งสองว่าเขานั้นตั้งใจนำเงินก้อนนี้มาให้พวกท่าน เงินจำนวนนี้เป็นเงินของพวกท่านทั้งสองคนแล้ว จะนำมันไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ ตามความพอใจของท่านทั้งสองคนค่ะ และในตอนที่เขาได้ย้อนนึกกลับไปถึงเรื่องราวในตอนแข่งขันในรายการซุปเปอร์สตาร์เคเขาก็รู้สึกอายขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะว่าในตอนเข้าประกวดเขายังเด็กมาก แถมยังพูดสำเนียงบ้านเกิดชัดแจ๋วอีกด้วยค่ะ มีอะไรหลายๆ อย่างที่เขาแสดงออกมาแบบเด็กต่างจังหวัด แต่ทุกอย่างในช่วงเวลาการประกวดมันช่างเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมสำหรับเขา ในการแข่งขันแต่ละครั้งจะมีคอมเมนต์มากมายมาต่อว่า เขาก็จะตั้งใจนำสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาฝึกฝนให้มากๆ เพื่อในการแข่งขันรอบใหม่ เขาจะได้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด และต่อมาเมื่อได้เข้ามาเป็นนักร้องจริงๆ เขาจึงตั้งใจถ่ายทอดทุกบทเพลงให้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดค่ะ เขาจึงมีเพลงดังที่ติดชาร์ตมากมาย มีแฟนคลับทั้งในเกาหลีญี่ปุ่น เพราะในปี 2557 เขาได้ทำอัลบั้มเพลงภาษาญี่ปุ่นชุดแรกออกมาค่ะ และอัลบั้มชุดนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ในงาน Japan Gold Disc Award ของญี่ปุ่นค่ะ และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามีรูปร่างอวบอ้วนแก้มกลมๆ สิ่งนี้ทำให้เขาได้รับแรงกดดันจากผู้คนรอบข้าง ว่าเขานั้นควรจะจริงจังกับการลดน้ำหนักเสียที แรงกดดันมันทำให้เขารู้สึกเครียด จนทำให้เกิดภาวะของอาการกลัวความอ้วน หลังจากโดนกดดัน เครียดอยู่พักใหญ่ๆ เขาก็เริ่มสัญญากับตัวเองว่าจะลดน้ำหนักแบบถูกวิธี เขาเริ่มวางแผนการลดน้ำหนัก และก็ได้ไปออกกำลังกายด้วยการยกเวท แต่พอเล่นไปได้ไม่นาน เขาก็เริ่มรู้สึกเบื่อมาก เพราะการยกเวทเขาก็ต้องยกอยู่คนเดียว เขาจึงได้เปลี่ยนมาต่อยมวย และสิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกสนุกสนานมาก เพราะว่ามีคู่ซ้อมในการต่อสู้ และเขาก็ทำมันได้สำเร็จค่ะ ปัจจุบันนี้ร่างกายของเขาสมส่วนมากๆเลยค่ะ แต่ถึงแม้จะร่างกายสมส่วนยังไง เขาก็ยังมีปัญหาเรื่องส่วนสูงที่เขาไม่ค่อยจะพอใจนัก ถึงแม้เขาจะมีความสูงถึง 180 เซน แต่เมื่อเขาได้ร่วมแสดงหนังประกบกับอีจงซอกที่มีส่วนสูง 186 เซน มีความสูงต่างกันแค่นิดหน่อย แต่เขากลับรู้สึกอิจฉาจงซอกเป็นอย่างมาก ในหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการว่ายน้ำ จึงมีการถอดเสื้อเปลือยท่อนบนเกือบทั้งเรื่อง เมื่อเขาได้เห็นจงซอกถอดเสื้อ เขาก็รู้สึกว่าตัวเขานั้นดูด้อยไปในทันที เพราะว่าจงซอกหุ่นดีมาก หุ่นสูงแบบนายแบบร่างกายดูดี มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ดูดีไปทุกส่วน แม้ความสูงจะต่างกันไม่กี่เซนเองค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้คิดมาก แค่แซวกันไปมาขำๆเท่านั้นเองค่ะ ปัจจุบันนี้เขามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักของแฟนคลับ มีเงินทองไว้ใช้จ่ายได้อย่างสบายๆ มีความเป็นอยู่ที่ดีแต่เขาก็ไม่เคยลืมความหลังในวัยเด็กว่าเขามาจากไหนใช้ชีวิตลำบากอย่างไร เขายกให้คุณแม่คือแบบอย่างการใช้ชีวิตของเขา คุณแม่ของเขาทำงานหนักมากๆ ตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็ก คุณแม่ทำงานทั้งในและนอกบ้าน แถมยังออกเก็บของเก่าตามถนนหรือหมู่บ้าน ท่านไม่อาย ท่านทำสิ่งนั้นติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายสิบปีหลังจากที่เขาได้เข้ามาเป็นนักร้องนักแสดง เขาก็ได้ขอให้คุณแม่หยุดทำงาน ให้พักผ่อนอยู่บ้านเฉยๆ แต่คุณแม่กลับปฏิเสธคำขอของลูกชายค่ะ โดยให้เหตุผลว่าท่านมีความสุขในการทำงาน ได้พบปะและพูดคุยกับผู้คนมากมาย หากว่าให้ท่านหยุดอยู่บ้านเฉยๆ คงจะทำให้เหงา และอาจจะทำให้ร่างกายนั้นอ่อนแอจนเจ็บป่วยได้ ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะห้ามคุณแม่ได้อย่างไรค่ะ ในเมื่อสิ่งนั้นคือความสุขของท่าน เขาก็ต้องปล่อยให้ท่านทำ เขาก็ได้ขอร้องคุณแม่อีกครั้ง และก็ได้เปิดคาเฟ่กาแฟเล็กๆให้กับคุณแม่ในเมืองอุนซานบ้านเกิด ให้ท่านได้ดูแลค่ะ ประสบการณ์ชีวิตในวัยเด็ก มันก็สอนให้เขาเติบโตมาอย่างดีมีคุณภาพ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เห็นคุณค่าของเงิน คุณค่าของชีวิต ทำให้เขาเป็นเด็กดี มีสัมมาคารวะกับทุกคน ไปที่ไหนจึงมีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดู ในความน่ารักสดใสขี้เล่นเป็นกันเอง โดยเฉพาะกับแฟนคลับค่ะ อยู่ที่ไหนเขาก็สามารถสร้างแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับผู้คนได้มีความสุขสนุกสนาน เขาคิดอยู่เสมอว่าแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเขามาตั้งแต่ต้นทำให้เขามายืนตรงจุดนี้ได้ และเขาก็มักจะกล่าวขอบคุณทุกๆคนในทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ออกสื่อ เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ง่ายเลย เขาไม่ได้รับกำลังใจดีๆจากทุกคนค่ะ แต่ทว่าในปี 2560 ก็ได้มีกระแสดราม่าร้อนแรงในเกาหลี ประชาชนและชาวเน็ตมากมาย ได้แสดงความไม่พอใจและวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโลกออนไลน์ ถึงเรื่องที่เขาได้รับข้อยกเว้นทางการทหาร ไม่ต้องเข้ากองทัพเพื่อรับใช้ชาติ โดยมีรายงานเปิดเผยออกมาว่า เขาได้ใช้เงื่อนไขทางการแพทย์ เพื่อเลี่ยงการเข้ากองทัพ ต้นสังกัดก็ได้ออกมาโต้ประเด็นนี้ว่า นักแสดงหนุ่มไม่ได้ใช้โอกาสจากสภาพร่างกายที่เจ็บป่วยไม่สมบูรณ์ เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้ากรมแต่อย่างใด เขามีความตั้งใจอยากจะเป็นทหาร แต่ว่าได้ตรวจพบว่าเป็นโรคกระดูกที่ข้อเท้าซ้าย จนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บปวดเรื้อรังที่ข้อเท้า โดยทางเราไม่ได้รู้ถึงเงื่อนไขทางการแพทย์ว่าโรคนี้จะได้รับการยกเว้นให้เข้ากองทัพ ทางเราต้องขออภัยที่เป็นสาเหตุของความกังวลของประชาชนทั่วประเทศในขณะนี้เกี่ยวกับการเข้ากองทัพของเขา ด้านอินกุกก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตัวเขาอยากจะทำหน้าที่ทหารเพื่อปกป้องชาติบ้านเมือง แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เนื่องจากปัญหาสุขภาพค่ะ และถึงแม้ว่าตัวเขากับต้นสังกัดจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้ว แต่ผู้คนก็ยังไม่เลิกวิพากษ์วิจารณ์ มีการขุดคุยจนได้รู้ว่าตรวจพบโรคนี้ และสาเหตุนี้อาจจะทำให้เขาเลื่อนการเข้ากรมมาแล้วถึง2ครั้ง ครั้งที่1 เมื่อปี 2558 ครั้งที่2 เมื่อปี 2559 โดยให้เหตุผลว่าเป็นโรคกระดูกจนทำให้มีอาการผิดปกติที่กระดูกอ่อนของข้อเท้า ผู้คนต่างแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาว่าทำไมจึงไม่สมัครเป็นทหารหลังจากที่รักษาตัวจนหายแล้ว โรคนี้สามารถรักษาให้หายได้นี่ มีผู้ชายชาวเกาหลีหลายคนที่ไม่ได้รับข้อยกเว้นทางการทหาร แม้จะมีโรคเดียวกับดาราดัง และหากตั้งใจจริงจะเป็นทหารเขาก็น่าจะเป็นได้ เนื่องจากสุขภาพของเขาไม่ได้ร้ายแรงเลย และด้วยเหตุผลดราม่านี้ทำให้ในช่วงนั้นผู้คนต่างมองเขาในแง่ลบค่ะ แต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อยังทุ่มเทในการแสดงอย่างเต็มที่ และการทำงานในแต่ละครั้งเขาก็ทุ่มสุดตัวเล่นจริงเจ็บจริง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจากการถ่ายทำอยู่บ่อยครั้ง การถ่ายทำซีรีส์ย้อนยุคอิมประวัติศาสตร์ The King Face เขาก็ได้รับบาดเจ็บในการถ่ายทำถึง2ครั้ง รอบแรกเขาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณดวงตาในระหว่างการฝึกซ้อมฉากแอคชั่นกับสตันท์แมนค่ะ แต่โชคดีค่ะที่ไม่ร้ายแรง ไม่มีปัญหาเรื่องการมองเห็น แต่ว่าตัวเขาก็ต้องหยุดพักเพื่อรักษาตัว เป็นเวลาถึง1อาทิตย์ แต่หลังจากกลับมาถ่ายทำก็เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บรอบ2เขาได้รับการบาดเจ็บที่บริเวณจมูกจากฉากที่ใช้ลวดสลิง แต่ว่าครั้งนี้เขาได้รับบาดเจ็บแค่เพียงเล็กน้อย จึงไม่ต้องหยุดการถ่ายทำเหมือนครั้งแรกค่ะ โอปป้าอึนกุกเคยมาถ่ายทำ MV ของเขาที่ประเทศไทยด้วยค่ะ โดยมีการเช่าบ้านเพื่อถ่ายทำกันที่ภูเก็ต การมาทำงานที่นี่เขารู้สึกสนุกสนาน อาหารก็อร่อยถูกปาก แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาตกใจมากๆ ก็คือที่บ้านเช่าหลังนี้มีแมลงสาบแล้วก็จิ้งจกตัวใหญ่มากๆค่ะ เพราะว่าที่เกาหลีมีแมลงสาบและจิ้งจกน้อยมาก แถมยังไม่ตัวใหญ่เท่านี้อีกด้วยค่ะ และหลังจากการถ่ายทำเสร็จเรียบร้อย เขาก็เดินทางกลับไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์ เขาก็ได้รับทราบข่าวว่าบ้านหลังนี้เกิดไฟไหม้ และไหม้บริเวณที่เขาถ่าย MV หลังจากได้ทราบข่าว เขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าที่เกาหลีมีความเชื่อว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ หรือว่าเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้น อัลบั้มจะขายดีมาก ใจหนึ่งเขาก็แอบรู้สึกดีใจว่าอัลบั้มนี้จะต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอน แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกผิดกับเจ้าของบ้านที่แอบดีใจค่ะ มาถึงเรื่องราวหัวใจของเขากันบ้างนะคะ เมื่อก่อนเขาชอบผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยน่ารัก แต่ปัจจุบันนี้เขาคิดว่าหน้าตามันไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญคือจิตใจมากกว่า เขาชอบคนจิตใจดี ฉลาด สามารถแก้ปัญหาตรงหน้าได้ดี และหากว่าเขาเจอสาวที่ตัวเองชอบ เขาก็จะไปสารภาพรัก แต่ถ้าหากเธอปฏิเสธ เขาก็จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ความรักจากเธอคนนั้นให้ได้ค่ะ และเขาก็ได้เปิดเผยถึงผู้หญิงในอุดมคติของเขาก็คือ นักแสดงสาวฮันกาอิน แม้ว่าในตอนนี้เธอจะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังยกให้เธอเป็นสาวในอุดมคติไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดีค่ะ และถ้าถามว่าดาราหญิงคนไหนที่สวยที่สุดสำหรับเขา เขาก็ตอบได้ทันทีเลยว่าเธอคนนั้นก็คือยุนอาแห่งวง Girl Generation ค่ะ ที่ตัวจริงสวยสุดๆ และตัวเขากับยุนอาก็เคยตกเป็นข่าวว่าแอบเดทกัน หลังจากมีคนไปเห็นทั้งสองไปดูการแข่งขันเบสบอลด้วยกัน จนทำให้ชาวเน็ตคิดว่าเป็นคู่รักคนดังคู่ใหม่ของวงการ แต่ว่าทั้งสองคนก็ได้ออกมาปฏิเสธ และยืนยันตรงกันว่าเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ ทั้งสองคนบังเอิญเจอกันในสนามเท่านั้นเองค่ะ และสาวน้อยที่ได้เปิดเผยว่าเป็นแฟนกับเขาก็คือนักร้องสาวพักโบรัมค่ะ ทั้งสองคนแจ้งเกิดมาจากรายการซุปเปอร์สตาร์เค พวกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมาหลายปี จนกระทั่งในปี 2560 ก็มีแหล่งข่าวอ้างว่าเห็นทั้งสองคนกำลังแอบเดทกันแบบลับๆอยู่บ่อยๆ หลังจากที่มีข่าวลือออกมาได้ไม่นาน ต้นสังกัดก็ได้ออกมา confirm ว่าทั้งสองคนกำลังออกเดทกันจริงๆค่ะ คาดว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นจากความเป็นเพื่อน และในช่วงที่ฝ่ายหญิงต้องสูญเสียคุณแม่ไป เธอก็อยู่ในช่วงที่เศร้าเสียใจ เธอก็ได้อินกุกคอยช่วยเหลือให้กำลังใจ และปลอบใจอยู่ไม่ห่าง ทั้งสองคนใช้เวลาว่างจากงานไปออกเดทกันตามสถานที่ต่างๆ ในที่สาธารณะก็ไปเหมือนกับคู่รักประชาชนทั่วไปค่ะ คนใกล้ชิดของทั้งสองฝ่ายก็ออกมาบอกว่าความรักของสองคนหวานชื่น พวกเขารู้สึกได้ถึงความจริงใจของอินกุกที่มีต่อโบรัม แม้ในช่วงที่เขาพบเจอกับความยากลำบาก แต่เขาก็พยายามจะไม่แสดงออกต่อหน้าเธอ ทุกคนดีใจมากที่พักโบรัมมีแฟนที่ดีอย่างซออินกุก เขาดูแลเอาใจใส่เธอดีมาก และก็ขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนความสัมพันธ์ของพวกเขาด้วยค่ะ แต่ทว่าสุดท้ายแล้วความรักของทั้งสองคนก็จบลงค่ะ มีรายงานข่าวว่าคู่รักคนดังได้ยุติความสัมพันธ์กันลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากคบหากันได้1 ปีกว่าๆในปัจจุบันก็ยังไม่มีข่าวว่ากำลังแอบเดทอยู่กับสาวคนไหนค่ะ และนักแสดงหนุ่มก็มีผลงานมากมาย ผลงานเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจะจบไปคาเฟ่มีนำดง ผลงานเรื่องนี้สร้างเสียงหัวเราะสนุกสนานหากันท้องคัดท้องแข็ง เขามารับบทอาจารย์นำพ่อหมอดูดวงที่รู้ทุกอย่างของลูกค้า อย่างกับว่าไปนอนใต้เตียงของลูกค้าเลย แต่จริงๆแล้วเขาคืออดีตตำรวจสายสืบอัจฉริยะที่สืบคดีเก่งมาก แต่เมื่อเขาต้องสูญเสียเพื่อนรักไป แถมยังถูกใส่ร้าย จึงต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุก เมื่อเขาพ้นโทษออกมา ความแค้นใจที่สูญเสียเพื่อนรักไป แม้อยู่ห่างกันแค่บานประตูกั้น เขาจึงออกล่าตัวคนร้ายมาลงโทษ จึงได้รวบรวมทีมสุดฮามาเปิดสำนักหมอดูสุดแม่น แต่แท้ที่จริงแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังก็คือความช่วยเหลือจากทุกคน โดยเฉพาะน้องสาวที่เก่งโลกไซเบอร์ และเขาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางเอกที่ตอนนี้เป็นหัวหน้าสายสืบที่เก่งขั้นเทพ ต่อสู้เตะต่อยอย่างกับหลุดมาจากวัดเส้าหลิน ทั้งคู่จับพลัดจับผลูมาร่วมมือกันสืบคดี และความฮาก็บังเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันในครั้งนี้ แถมยังมีเรื่องราวที่ผูกพันกัน แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ใครคือคนร้ายก็ต้องไปหามารับชมกันต่อได้ทาง Netflix นะคะ เรื่องนี้อาจุมาแนะนำเลยค่ะ สนุกสนานเฮฮา รื่นเริงบันเทิงใจจริงๆค่ะ และโอปป้าอินกุกยังมีผลงานอีกมากมายหลายเรื่อง ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามรับชมทั้งผลงานเก่าและผลงานใหม่ของเขาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
공무원이면 요즘 애들한테 신의 직장인데 이 막장에 어떻게 오셨을까?
알콜? 도박? 슈킹 쳤어?